เอามาดูคนนี้บ้างดีกว่านะคะ
อ่ะมาดูต่อ โอ
อากาศไม่ดีแต่คนนี้อารมณ์ดีดีค่ะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนั่นเองงวดนี้ฟาดอีกแล้วเด้อเขาบอกว่าเลขท้ายสามตัวมาเหนาะๆอีกแล้ว
้ ใช่ คุณผู้ชม ไม่ แต่ฉันขัดใจนิดนึงเมื่อวานที่เรานำเสนอไปอ่ะมันไม่ใช่สักตัว
ทำไมคะ คือต้องบอกอย่างนี้
เสือซุ่มเหรอ
พี่มนต์สิทธิ์อ่ะเขาชอบลงลอตเตอรี่ว่าเขาซื้อเลขอะไรบ้างใช่ไหมคุณผู้ชม่ไอ้พวกเราเนี่ยก็อยากจะดวงดีเหมือนเขาก็ไปซื้อตามแต่จะบอกเลยว่าเลขที่เขาโชว์นั้นไม่ออกสักตัว
อ่ะยังไงเนี่ย โอ้ ใช แล้วมาออกตอนหลังทุกที
และจะมาบอกว่าตัวเองถูกเนี่ยเอาอะไรมาถูกน่ะเสือซุ่มอย่างพี่แจ็คบอกเลยนะคะ
เออ นี่ ค่ะ
ถูกเลขท้ายสามตัวค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลมนต์สิทธิ์ดวงดีอีกแล้วแล้วก็ออกตัวใน Facebook นะคะบอกแฟนคลับว่าอย่าว่ากันเด้อสูเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเลขที่พี่มนต์สิทธิ์เคยบอกใบ้ไปมันไม่ตรงสักกะเลขเนี่ยคุณดูเขาใบ้ที่มาร์คนั่นเองนะคะอ่ะดวงดีก็มีดวงไม่ดีก็เยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมเห็นว่าดวงไม่ดีเนี่ยจะเยอะกว่าอีกโอดโอยพังกันไปตามๆกันนะคะทั้งจ๊ะอาสยามบอกเลยว่าตัวเองนี่นะคะช่วยรัฐมาตลอดแต่รัฐไม่ช่วยจ๊ะเลยอ่ะเออ
เออ ค่ะ โอ้ย พี่มนต์สิทธิ์ เออ ค่ะงวดนี้งวดนี้ เออ นี่น้องจ๊ะ นี่พวงมณีมหาไทยของดิฉัน
รวมไปถึงหนุ่มคนนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะอุดหนุนรัฐบาลอย่างเต็มที่เต็มเหนียวพิษกาชัยพี่แจ๊คเอากับเขาด้วยเหมือนกันถ่ายภาพลอตเตอรี่กองใหญ่กองโตแท็กหาเพื่อนสนิททั้งสองคนที่เสียชีวิตนี่
ไม่ ความเชื่อ อ๋ อ คุณโจ้คุณเซนติเมตร
เพื่อนเขาไปสบายก็ต้องมาโดน
อ๋อ
ด่ากร่นว่าอีกว่าซื้อเลขแล้วไม่ถูกนะ
โทษนะ ซื้อหวยตามเพื่อนเออค่ะ
เออนั่นแหละเขาบอกบอกมาแบบติดตลกบอกว่าตื่นมาอธิบายกันหน่อยนะฮะไม่ใช่แค่ไม่ถูกนะแต่มันไม่ใกล้เลยโว้ยนะคะเออและที่ปังมากๆค่ะแต่ว่า
ค่ะ อืม ต้นหอมนี่ไง
ปังปีนาศนั่นเองนะคุณผู้ชมคะอกหักรัวๆหวยกินอีกคนก็ดีเจต้นหอมนี่แหละค่ะ
ศูนย์เจ็ดเก้าหกห้าอืม ค่ะอืม
จะบอกว่าหลายคนปังเหมือนกันนะคะดิฉันเช็คใน
ค่ะ
Instagram รวมไปถึงตัวดิฉันด้วยดิฉันก็ปัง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 ปีนาศเหมือนกัน
อืม ถูกไหมคะ โอ้แต่ดิฉันเช็คข่าวหลายที่หลายจังหวัดนี่เขาถูกกันเยอะนะ
เออ ใช่ค่ะอุ้ยคนดวงดีกันเยอะเหลือเกินนะคะ
ดีใจด้วย ไม่เป็นไรลุ้นงวดหน้าค่ะ